นี่ครับ สวัสดีครับผม FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญ เจ้าวันนี้มาอยู่กับเจ้าโคมัสุ PC 60-5 นะครับ ก็คันนี้ร้องขายนะครับ ถ้าพร้อมเทรลเลอร์ก็38นะครับ เทรลเลอร์หัวยาว6ล้อนะครับ แต่ถ้าเอาเฉพาะแมคโครก็27นะครับ27ต่อรองนะครับ ลูกค้ากำลังมาลองนะครับ ลอง test ระบบนะครับ จะจบหรือเปล่ากับเจ้า 60 รุ่น 5 ช่วงล่างเต็มนะครับ boom arm ไม่มีร้าวนะครับ สลักก็เต็มทุกตัวนะครับ มา โน สภาพผมก็ว่าโดยรวมก็โอเคนะครับ แต่ว่าติดที่ เครื่อง อ่อนหน่อยนะครับ นี่ครับ เอวก็ยังถือว่ายังไม่หลวมนะครับ ใบก็เต็มนะครับ ใบครบๆนะครับ กระจกหน้าครบนะครับ แต่ว่าโชเฟอร์แกเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ27ต่อรองได้นะครับ ผมว่าน่าจะต่อได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าตั้ง27เพราะว่าตั้งเผื่อต่อนะครับ ครับ ไม่ชิน control ครับผม เสียมินแล้วชิน control Cat นะครับ ขนาดไม่ชิน control นะครับ ยังขับได้คล่องเลยนะ เสียมินเนี่ย แน่นอนจริงๆวัยรุ่นพันล้านนะครับ นี่ดูหน่อย ลูกหมากหลวมหน่อยนะครับ ผมดูออกเลย ลูกหมากคันโยกหลวมหน่อยนะครับ เห็นว่าเสียมินว่าได้งานเช่านะครับ ก็เลยจะหา60สักคันนะครับ เฮ้ย จ้า เกือบ ผมว่าสวยมากนะ boom arm ช่วงล่างนี่สวยทุกอย่างเลยนะครับ หัวเก๋งก็ยัง ทรงยังได้นะครับ หัวเก๋ง อ่ะโอเคครับ ก็ราคาอย่างที่บอกนะครับ ถ้าพร้อมรถเทรลเลอร์ก็ 380,000ต่อรองนะครับ เทรลเลอร์หัวยาวนะครับ6ล้อหัวยาวนะครับ ถ้าเอาเฉพาะแมคโครก็ 270,000ต่อรองนะครับ เทรลเลอร์ก็สวยๆเลยนะครับ พอดีเทรลเลอร์จอดอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้วิ่งไม่ได้มาจอดที่หน้างานนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับ 0640966363 นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ